เกล็ดไฟอีกแบบก็คือตกลงกระทบพื้นแล้วเกิดเป็น ไฟลุกไหม้กองหญ้ากองไม้กองใหญ่ขึ้นแล้วก็ดับ พวกนี้สสังขาระปรินิพพายี ไม่ได้ฌาน1 2 3 4แต่ปรินิพพานได้ เพราะเขาได้สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เป็นสมาธิที่เป็นอริยะ เช่นอย่างไรเช่นโยมเจริญสติปัฏฐานสี่ โยมเจริญสัมมาสังกัปปะทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆทิ้งทิ้ง ขณะที่ทิ้งความคิดอกุศลเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกขณะนั้นเนี่ยเธอมีสัมมาทิฏฐิ เราทิ้งความคิดอกุศลนะ เราได้สัมมาทิฏฐิ ความเพียรของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ และสมาธิของเธอนั้นเป็นสัมมาสมาธิเห็นไหม ลักษณะนี้คือสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ พระผู้มีพระภาคบอกอริยมรรคมีองค์8ถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันเลย5องค์ ส่วนอาชีวะของเขานั้นบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม คือสัมมาวาจาสัมมา กัมมันตะและสัมมาอาชีวะนะ สามตัวนี้นะบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม บริสุทธิ์เพราะอะไร กายวาจาโยมจะผิดไม่ได้เพราะ การดำริของโยมไม่ผิด เพราะโยมดำริชอบ เมื่อโยมไม่คิดอกุศลไม่คิดผิดวาจาผิดไม่ได้ โยมจะพูดออกมาโดยไม่ต้องคิดก่อนได้ไหม ไม่ได้มันต้องคิดก่อนแล้วถึงจะพูดถูกต้องไหม ดังนั้นขณะที่โยมคิดขึ้นมาปุ๊บแล้วโยมทิ้งไปแล้ว การพูดก็เกิดขึ้นไม่ได้ คำพูดเนี่ยพระองค์บอกว่าออกมาจากสัญญา ผลของสัญญาคือวาจาคำพูดที่พูดออกมา เห็นนะ ดังนั้นคนต้องมีสัญญาก่อนนิดนึง แต่บางทีเราใช้สัญญาเร็วไงคิดปุ๊บพูดปั๊บเนี่ยเราจะคิดว่าเราไม่ได้คิดเลยแล้วพูดได้แล้ว อันนี้ต้องลองหยุดพูดดูสักวันหนึ่ง พอเราหยุดพูดสัก เอา2 ชั่วโมงนี่แหละ3 ชั่วโมงเนี่ยนะไม่พูดเลยอยากจะเห็นเลยความอยากที่จะพูด มันจะคิดก่อนคิดอยู่ข้างในตลอดเลย อันเนี้ยพระองค์จะเรียกวจีสังขาร นะอยู่ข้างใน หลุดออกมาเนี่ยหลุดออกจากปากโพเนี่ยเรียกวาจา นะออกจากปากโพเนี่ยเรียกวาจา นะ หรือวจนะพุทธวจนะก็ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดานะ เนี่ยพระเจ้าละเอียดนะ ลมหายใจเหมือนกันเวลาเราเจริญอานาปานสติ หลุดเข้าไปอยู่ในกายพวกเนี่ย นะจัดเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายทันที แต่ถ้าออกมานอกกายปุ๊บคือวายโยธาตุ นะ เนี่ย อาหารเหมือนกัน ยังอยู่ในปาก แม้อ้วกออกมาแล้วยังไม่บ้วนยังอมอยู่ในปาก นะยังจัดเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย กลืนลงไปต่อไม่เป็นอาบัติ ยามวิกาล แต่ถ้าหลุดจากปากแล้ว เอาเข้าไปใหม่ถือว่าอาบัติปาจิตตี ถือว่าไม่ใช่กายแล้วมันออกมาแล้ว นี่แบ่งกันขนาดนั้น นะ เราจะเห็นความละเอียดของพระพุทธเจ้านะ